สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมายัง แปลงทุเรียนหนามดำนะครับ วันนี้ มาเยี่ยมสวนนะครับไม่ได้มาเดือนกว่าๆโอ้รกน่าดูเลยนะครับนี่ หญ้าเต็มนะครับต้นก็สวยทั้งนั้นนะครับนี่ข้างหลังผมเนี่ย สวยๆครับ แตกยอดเต็มเลยนะครับ นี่แต่ละต้นนะครับสวยทั้งนั้นเลย นะครับ วันนี้มาตัดหญ้านะครับมาตัดหญ้า สำหรับท่านผู้ชมที่ปลูก ทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับ ว่าการปลูกทุเรียนนะครับ เราสามารถที่จะ สร้างรายได้นะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้ ไม่ต้องรอผลผลิตจาก ลูกทุเรียนนะครับ แต่เราสามารถที่จะ นำ กิ่ง กิ่งล่างๆนะครับกิ่งล่างๆนะครับมาสร้างเงินให้ท่านได้ให้ท่านดูนะครับ วันนี้ผมมาตัดหญ้านะครับนี่มาดูต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้นะครับนี่คือ หนามดำนะครับต้นนี้ นี่คือหนามดำ แล้วก็กิ่งล่างๆ ปกตินะครับเนี่ยระดับนี้ ต้องเอาออกนะครับที่ต่ำกว่าระดับสะเอวต้องเอาออก แต่ทำไมผมไม่เอาออกนะครับทำไมผมไม่ออกนะครับ นี่นะครับทำไมผมไม่เอาออก เพราะผมจะทำการ นำกิ่งพวกนี้นะครับมาทาบ นี่มาดูครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับกิ่งพวกนี้ นี่นะครับ กิ่งต่ำๆพวกนี้ครับมีประโยชน์นะครับนี่ นี่นะครับ กิ่งต่ำๆพวกนี้ครับมีประโยชน์ มีประโยชน์มากนะครับนี่คือดิน ระดับดินเลยนะครับเราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะเอาต้นพื้นเมืองนะครับสามารถที่จะเอาต้น สามารถที่จะนำต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ มาวางข้างล่างนี่ครับนี่นะ มาวางที่พื้นนี้ นี่นี่พื้นดินนะครับ นำต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับมาวางที่พื้นดิน แล้วเราสามารถที่จะ เอายอดพวกนี้ครับ มาทาบได้เลยนะครับนี่ เป็นร้อยๆยอดเลยครับนี่นี่เป็นร้อยๆยอดเลยนะครับ นี่ครับผมไว้หมดเลยนะครับข้างล่างข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่าช่วง เล็กๆนี้นะครับเราก็ สามารถที่จะ สร้างรายได้ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง รอผลผลิตทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ว่ารอห้าหกปีนะครับ กิ่งพวกนี้สามารถที่จะสร้างเงินให้เราได้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะมาทำคลิป ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ พามาดูสวนนะครับ นี่หนามดำ ล้วนๆ ต้นสวยทั้งนั้นเลยครับแต่ว่ารกนะครับ นี่นะครับ ต้นใช้ได้เลยนะครับต้นสวยทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่า มันรกนะครับเนื่องจากว่า เริ่มที่จะ ทำไม่ทันนะครับเนื่องจากว่าผมนี่ ทำอยู่หลายแปลงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับเริ่มที่จะ จ้างจ้างแรงงานบ้างแล้วนะครับ แปลงไหนที่จำเป็นต้องทำ อ่าอย่างระมัดระวังก็จะทำเองนะครับก็จะทำเอง นี่ครับ สวยทุกต้นนะครับ นี่ต้นสวยนะต้นนี้ก็สวยนะครับนะ เดี๋ยวว่างๆจะ เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ นี่คือหนามดำหรือว่าโอชีนะครับ ตอนนี้มันรกนะครับมันรกต้นลูกก็สวย โอ้นะครับหนึ่งสวย นั่นเดี๋ยวยัง สวยนะครับแต่ว่ามันรกนะครับ ก็พาเที่ยวชมนะครับ สวนคนเกษตร จชตแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียน โอชีหรือว่าหนามดำนะครับ ก็รกมั่ง นะครับแต่ที่สำคัญนะครับในช่วง ฤดูฝนแบบนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้อง ดูแลก็คือเรื่องของ ไตรโครมานะครับเราจะต้อง นำมาโรยตรงโคนต้นนะครับช่วงฤดูฝนอย่างนี้นะครับไม่นั้น อาจจะเกิดโรครากเน่าโคนเน่า กับสวนเราได้นะครับนี่ รกๆแบบนี้ครับน่ากลัว เนี่ยวันนี้ก็ได้มา ตัดหญ้าโคนต้นไว้ก่อนนะครับ ระหว่างแถวระหว่างร่องก็ รกรกบ้างนะครับรกบ้าง ก็เป็นธรรมดานะครับ อ่ารกเต็มเลยข้างหลังนะครับรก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 หมดเลย ก็ ผมก็ได้นำไตรโครมานะครับมาโรยที่โคนต้นได้หมดแล้วนะครับ นี่สวยทุกต้นครับ เดี๋ยวให้มันตัดหญ้าให้โล่งนะครับเดี๋ยวก็ พาท่านชม ก็คงปีหน้านะครับบางต้นอาจจะให้ผลผลิตบ้างแล้ว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ